อันนี้หมากหว้าฝรั่งค่ะ บักหว้าฝรั่ง บ่ทันได้สุกเด้อค่ะนี่ ยังบ่สุกค่ะ นี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่พ้อกันโดนเนาะค่ะ ช่วงนี้จูลี่ยุ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จูลี่ยุ่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวถ้ามารอ เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งดอกค่ะว่าจูลี่ยุ่งอีหยังอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะ พอดีมื้อนี้เฮ็ดเวียกแล้ว ก็เลยพาพี่น้องเข้าป่าเห็ดมันปูจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันค่ะว่าสิพ้อหรือบ่พ้อมื้อนี้ ไปค่ะไป ลุยเลยค่ะ ป่าก็เริ่มฮกแล้วเด้อค่ะ ป่าช่วงนี้เริ่มฮกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จูลี่ให้เบิ่งอยู่นี่ อันนั้นเด้อค่ะ บ่แม่นพลูด่างเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นพลูด่างเด้อนี่เด้อ อันนี้เขาเอิ้นใบ Elephant ears ค่ะพี่น้อง นี่เพิ่น มันโดนแดด โดนน้ำ โดนแดดหลาย มันก็เลยด่างค่ะ ด่าง <laughs> นี่ใบด่างค่ะนี่ จุนี่ Elephant ear เนาะค่ะ เห็นมันงามดี จูลี่เลยถ่ายให้เบิ่ง ป่าช่วงนี้ก็สิฮกแหน่จักหน่อย นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ มา เดี๋ยวมาลุยกันค่ะมื้อนี้ บ่ทันได้พ้อหยังเด้อค่ะ ป่านี่ป่าเห็ดมันปู คิดว่ามันยังเร็วไปค่ะ บ่ทันได้มี บ่ทันได้เห็น พอดีจูลี่บ่ได้เลาะหลายมื้อ บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อ พามาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ คิดว่ามันยังเร็วไป ยังบ่ทันได้ฮอดยามเขาเนาะค่ะ ช่วงนี้จูลี่เฮ็ดงานเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานเป็นกรรมกรเด้อช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่ง แต่ก็บ่แน่ดอก เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งคร่าวๆ ว่าจูลี่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เสียงหยังล่ะบัดเนี่ย แนมหลัง <laughs> แนมหลังให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงมาจากทางพุ้นล่ะค่ะ ก่อนออกบ้าน พระเอกลาวแฮ่งว่า <laughs> หมีออกแล้วเด้อว่าซั่น พระเอกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คนสิออกบ้านอยู่ ยังมาหาว่าอยู่ ยังมาหาบอกกันไปทั่วอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาเป็นคือเหลียงๆ โอ้ย ใบไม้ มันยังเร็วโพด ยังเร็วโพด บ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้ขึ้น นี่ สภาพป่า ประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ นั่น พ้อมูลสัตว์อีกแล้ว นี่ น่าจะเป็นหมี น่าจะเป็นหมีดอกค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่กะ อันนี้เพิ่นเอิ้น Indian pipe เด้อค่ะ นี่กำลังสิขึ้น นี่รัฐจูลี่นี่ อันนี้เป็นยาเด้อค่ะ นี่พี่น้อง นี่เป็นยา ยาแก้ ยาคลายความกังวล ยาคลายความกังวล แล้วก็เป็นยาแก้ปวดขนานดีว่าซั่นค่ะ นี่ Indian pipe หรือว่า Ghost Pipe Ghost Pipe เนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังสิขึ้นค่ะ ปีนี้ซ่า ปีนี้ขึ้นซ่าค่ะ แต่ว่าพวมสิขึ้นกำลังสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ Ghost Pipe หรือว่า Indian Pipe ของรัฐจูลี่เป็นพืชสงวนเด้อค่ะ เป็นผักสงวน เป็นพืชสงวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าขึ้นอยู่ที่ส่วนบุคคลน่ะเก็บได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสิไปเก็บนำป่านำเขานำที่เพิ่นเอิ้นหยังก็ล่ะ National Forest บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องผิดกฎหมายเด้อค่ะ สรุปแล้วป่านี่ก็บ่พ้อหยัง บ่ทันได้ เห็ดบ่ทันได้ขึ้นค่ะ เห็ดมันปู เห็ดมันปูยังบ่ทันได้ขึ้น ป่านี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะจูลี่ก็บ่คิดว่าสิขึ้นดอกเพราะว่ามันยังเร็วไปค่ะ มันยังเร็วไปสำหรับแถบนี้ แถบนี้เร็วโพดค่ะทางอื่นเพิ่นอาจสิขึ้นแล้วแต่ทางนี้บ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ไปซะนะจูลี่สิออกป่าดอกค่ะบ่พ้อหยังมื้อนี้บ่ได้ทักทายพี่น้องโดนหลายมื้อ มื้อนี้เลย พาพี่น้องเลาะน้อยนึง มาทักทายพี่น้องน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ป่าหกแล้วล่ะค่ะป่าก็ได้ แล้วเบิ่งเห็ดจูนี่ค่ะ น่าจะเป็นเห็ดเบื่ออยู่ดอก นี่ค่ะ ขึ้นเป็นกลุ่มอยู่ ขึ้นอยู่เต็มอยู่ค่ะนี่ขึ้นอยู่นำกันพู้นน่ะเห็ดชนิดนี้จูลี่บ่เคยเก็บบ่เคยกินเด้อค่ะถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่จูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆลักษณะเขาก็สิประมาณนี้นี่ด้านหลังเขา นี่ขาสีกวงๆค่ะจูลี่บ่รู้ว่าเห็ดอิหยังเด้อค่ะพี่น้องจูลี่บ่ได้เก็บไปกินเด้อจูลี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะจูลี่สิออกป่าแล้วบัดนี้ ไปออกป่าค่ะมื้อนี้บ่โชคบ่หมานเนาะนี่ก็เห็ดอีกชนิดนึงเห็นคักบ่เนาะบัดนี้ นี่เห็ดอิหยังก็บ่รู้คือกันอันนี้ก็ได้ เกิดเป็นกลุ่มอยู่ เกิดเป็นจุอยู่คือกันนี่ก็ได้ เต็มอยู่ เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อหลายอย่างอยู่ค่ะ แฮ่งเห็ดกินได้บ่ทันได้มี บ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูเฮาบ่ทันได้ออกค่ะ เห็ดมันปูเฮาก็ได้ ไปซั้นนะบัดนี้ จูลี่สิโงคืนลงบ้านดอกค่ะ มาทักทายพี่น้องซื่อๆ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้อง ช่วงนี้จูลี่ยุ่งอยู่ค่ะ จูลี่เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ <laughs> เนาะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกันเด้อค่ะ ว่าจูลี่เฮ็ดหยัง เดี๋ยวจูลี่สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกค่ะ ให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ โอ้ย ย่างขึ้นมาเมื่อยอยู่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ